สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน มองว่าเดือนนี้เด่นกับเรื่องงานนะคะ เพราะคนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีความสามารถ หรือจะมีโอกาสมีข่าวดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้ชาย เป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงนะคะ กับเรื่องงานเรื่องการเงินตำแหน่งหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ เข้ามาประสานงานให้นะคะ แล้วก็เข้ามาให้ความรักความเมตตานะคะ ทำให้เรื่องของโอกาสด้านการทำงานนะคะ ไปได้ไกลเลย ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะ คนในครอบครัวจะมีเรื่องของความสุขหรือมีข่าวดีค่ะ ตำแหน่งของญาติพี่น้องเป็นตำแหน่งที่ดีจะมีข่าวดี มีความสำเร็จทั้งเรื่องงานแล้วก็การเรียนนะ หรืออาจจะนำในเรื่องของข่าวดีหรือการเริ่มต้นมาให้ในตำแหน่งของบริวารลูกน้อง เดือนนี้ถือว่าบริวารลูกน้องยังเป็นบริวารที่ดีนะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องลงไปกระตุ้นกับเรื่องงานบ้างนะคะ แล้วก็ลูกน้องอาจจะมาสายอะนะ หรือมาแบบไม่ตรงเวลาบ้าง อันนี้เราก็ต้องไปคุยกัน ทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องปรับในเรื่องของช่วงเวลาให้สอดคล้องกับเรื่องของความรับผิดชอบด้วยนะ มันจะส่งผลดีกับเรื่องบริวารลูกน้องนะคะ ในตำแหน่งนะคะของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ยังส่งผลในด้านดีค่ะ เพียงแต่ว่าลูกหลานอาจจะ ออกจากบ้านเช้ากลับบ้านดึกช่วงเนี้ยนะคะ หรือว่านะคะเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของอ่าเรื่องลูกนะคะ เรื่องหลานเนี่ยนะ อาจจะมีความห่างเหินกันบ้างในช่วงนี้นะ เราก็ต้องไปพยายามปรับกันนะคะ หรือว่ากระชับความสัมพันธ์กับลูกให้มากหน่อย แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ของลูกก็ต้องระวังนะคะ ในตำแหน่งนะของเพื่อนร่วมงาน เป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ หน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจหรือการเงินในตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ซึ่งส่งผลดีมากๆเลย ต้องมองว่าคนไหนที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความ เดือนนี้จะมีข่าวดีนะคะ รวมถึงคนไหนนะคะ มีความคิดที่จะเดินทางนะคะ ไปต่างประเทศกำลังทำเรื่องเอกสารอยู่ก็จะผ่าน หรือกำลังขอใบอนุญาตนะคะ หรือว่าขอในเรื่องของเอกสารที่สำคัญบางส่วนนะคะ ก็จะมีความสำเร็จนะ รวมถึงบางคนเนี่ยมีความคิดนะคะ ที่จะนะคะเปลี่ยนทะเบียนรถด้วยนะคะ อันนี้ก็มองว่านะคะ มันจะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นแหละ หรือว่าไปสอบใบขับขี่อ่านะคะ อันนี้ก็ถือว่าจะส่งผลดีมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้ดีมาก แล้วก็เรื่องของ การเตือนนิดหน่อยอ่าไพ่ยิปซีจะมีการเตือนนิดนึงว่าให้ระวังนะ ปัญหานะกับผู้ใหญ่นะ หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะ รวมถึงต้องรู้จักเชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะ ต้องแสดงความเป็นผู้นำ แสดงความมีศักยภาพอย่างเต็มที่นะ แล้วบางคนเนี่ยมีความกังวลใจเรื่องลูกนะคะ คือลูกเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ต้องไปเข้าค่ายต่างประเทศน่ะนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจกับลูกด้วย คือบางคนเนี่ยลูกไม่อยากไปนะ แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนบังคับให้ลูกไป นะไปเรียนรู้ไปเข้าค่ายต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ต้องพูดให้เขาเข้าใจด้วยว่าที่ให้ไปเนี่ยนะคะก็เพราะเป็นเรื่องของความแบบก้าวหน้าไงนะคะแล้วก็เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะคะเราก็ต้องไปปรับตรงส่วนนี้แล้วสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแล้วก็อาการปวดศีรษะอันนี้ต้องไประวังนิดนึงการทำงานในช่วงนี้นะคะส่งผลดีค่ะเพราะอิทธิพลของไพ่ราชาไม้นะคะเข้ามาอยู่ตำแหน่งใบแรกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการลงทุนในช่วงนี้หรือได้รับโอกาสที่ดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะจะทำให้ประสบความสำเร็จมากๆฉะนั้นเดือนนี้ถ้าเคลื่อนไหวกับเรื่องงานนะคะจะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะขึ้นอิทธิพลของไพ่สามเหรียญแล้วก็ไพ่ราชาเหรียญนี่ไพ่เศรษฐีนะถือว่าเป็นคนที่เก่งกับเรื่องของการสร้างรายได้นะคะแล้วก็มีดวงที่จะมีเรื่องของการเงินที่ดีไม่ว่าจะเป็นการลงทุนที่เกิดกำไรนะคะหรือว่าอาจจะมีคนที่มีฐานะการเงินเข้ามา support หรือเข้ามานะคะอุปถัมภ์ด้วยรวมถึงนะคะในเรื่องของโชคลาภการถูกฉลากนะคะหรือการถูกรางวัลนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะนะโดยเฉพาะเรื่องของทะเบียนรถนะคะหรือว่าบัตรประชาชนนะคะเลขที่บ้านนะสามารถนำไปเสี่ยงโชคได้นะก็จะมีข่าวดีนะคะกับเรื่องของนะคะโอกาสที่จะถูกเลขนะคะหรือว่าถูกรางวัล ฉะนั้นมองว่าการเงินสวยมากนะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะในตำแหน่งของเรื่องลูกเรื่องบริวารบ้างอันนี้เราก็ไปควบคุมมันก็จะเป็นเรื่องของการกินนั่นแหละนะควบคุมเรื่องของการกินการใช้จ่ายบ้างอันนี้ก็ถือว่าไม่เสียหายค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่ความรักขึ้นหลายใบนะถือว่ามีดวงที่จะพบรักหรือพบคู่ประถมสำหรับคนโสดนะเป็นคู่ที่แบบบางคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะนะเพิ่งที่จะนะคะขยับความสัมพันธ์เป็นเรื่องของความรักนะคะฉะนั้นถือว่าเดือนนี้มันมีการเคลื่อนไหวนะคะกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าคนโสดมีดวงค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่ดีค่ะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบแยกกันอยู่บ้างอ่ามีการหย่าร้างบ้างหรือการหย่าแก้เคล็ดหรือมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างอ่าเดือนนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาปรับกันได้นะคะหรือกลับมาคืนดีกันได้หรือกลับมาให้โอกาสกันอีกรอบหนึ่งหรือสามีภรรยาคนไหนนะคะที่ไม่ได้มีปัญหาแยกกันอยู่นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของแบบความน้อยเนื้อต่ำใจบ้างแต่ถือว่ายังเป็นคู่ที่รักกันนะเดี๋ยวนี้ก็จะมีการเติมความหวานกันมากขึ้นทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะ มีความสดชื่นมากๆในช่วงนี้เลยค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังนะคะอาการปวดกระดูกไขสันหลังอาการพักผ่อนน้อยนะไขมันในเลือดความดันนะคะอาหารการกินนะคือกินไม่ไม่เป็นเวลานะนี่ต้องไปปรับเรื่องของการกินนิดนึงรวมถึงต้องพักผ่อนให้เพียงพอปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดีแล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็เรื่องของการปวดศีรษะนะคะรวมถึงเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อด้วยนี่ให้ไปดูแลนะคะแต่มองว่านะคะสุขภาพร่างกายมันยังไม่ได้หนักอะไรมากเพียงแต่ว่าอยากจะให้นะคะไปควบคุมเรื่องของการใช้ชีวิตก็คือต้องแบบดื่มน้ำให้เพียงพอกินให้เป็นเวลาพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วเวลาแบบ ไปไหนทางไกลนี่ก็ไม่ควรอั้นปัสสาวะนะคะ แล้วก็นะสุขภาพของลูกนะคะ อันนี้ต้องไปเตือนด้วยหรือคู่ครองคนรักอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านะคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี่เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีนี่เด่นมากนะเรื่องงาน เด่นเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เด่นเรื่องของความรักด้วย รวมถึงนะคะข่าวดีนะคะ การถูกประเมินผล การถูกสอบบรรจุหรือถูกโปรโมทนะคะ ก็จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วคนไหนที่กำลังรอการเดินทางอยู่ไพ่การเดินทางหรือข่าวดีเข้ามาแล้วค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ถ้าเดือนนี้เป็นแม่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำงานมองว่าไม่เสียหาย แต่ถ้าเราทำงานประจำนะเราต้องกระตุ้นกับเรื่องงานบ้าง ช่วงนี้ไปทำงานสายนะคะ แล้วก็นอนดึกนะคะ ตื่นสายนะคะ กับทำงานไม่เป็นเวลาแหละนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานต้องกระตุ้นกับเรื่องของผลงานต้องขยันนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องปรับนะในเรื่องของช่วงเวลาให้มันสอดคล้องกับเรื่องของงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็เป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะนะ เพราะว่าเดือนนี้ไม่ค่อยขยัน เราก็มีแต่เรื่องที่อยากจะใช้จ่ายนะ ก็มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกินการอยู่นั่นแหละ อันนี้ให้ไปควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ถึงจะมีคนเข้ามาแต่ว่าความรักยังไม่ลงตัวนะ อาจจะเป็นรักที่มีปัญหาเรื่องของช่วงเวลาหรือระยะทาง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับหรือไปเติมความสัมพันธ์กันให้มาก คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี เดือนนี้เด่นกับเรื่องของการทำงานนะ โอกาสหรือความสำเร็จหรือการเริ่มต้นจะเข้ามา โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่อง หรือคนรักหรือคนในครอบครัวนั่นแหละจะเข้ามาส่งเสริมดวง ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยเกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดเด่นมาก มีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปี การทำงานหรือการประสานงานกันในช่วงนี้นะคะ เกิดโอกาสนะจะได้รับการนะคะสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังจะร่วมลงทุนเนี่ย นะกับคู่ครองคนรักนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวนี้มองว่าจะเกิดโอกาสค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักก็เด่นเหมือนกัน คนโสดจะพบรักที่ดี เรารักเขา เขารักเรานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดี แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการร่วมหุ้นลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันด้วยค่ะ มันก็บ่งบอกถึงเรื่องของการมั่นหมายด้วยนะ ฉันถือว่าเป็นเดือนที่ดีกับเรื่องของความรัก คนไหนที่แบบแอบชอบใครนะ ก็ไปแสดงความรู้สึกเลย มีโอกาสจะได้รับโอกาสนั้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนี้เด่นเรื่องงานนะ การทำงานยังส่งผลในด้านดีมากๆ ส่วนการเงินรายได้ดีมากๆค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนะคะ ก็มีดวงที่จะพบรักนะคะ แต่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกัน แล้วค่อยๆขยับความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่า มันอาจจะมีการคบซ้อนบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็มองว่ายังเป็นความรักที่ยังพัฒนาได้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักนะคะที่ยังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะคะยังมีความหวานชื่นเกิดขึ้นอยู่นะคะแต่ก็ยังต้องระวังเรื่องของมือที่สามเพราะว่าคู่ครองความรักเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็หาเงินเก่งนะคนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปีอ่าเป็นเดือนที่เด่นกับเรื่องงานเหมือนกันเพียงแต่ต้องระวังปัญหากับหัวหน้าหรือกับผู้ใหญ่บ้างห้ามไปทะเลาะกับหัวหน้าหรือคนที่มีอำนาจในช่วงนี้นะคะรวมถึงต้องแสดงความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่คือบางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะเพียงแต่ว่าหัวหน้าที่เคยสนับสนุนเนี่ยนะคะอาจจะนะคะไม่ได้นะคะเข้ามาสนับสนุนนะคะเหมือนเดิมเพราะว่าหัวหน้าอาจจะมีปัญหาด้วยนะฉันให้ใจเย็นๆนะคะมองว่านะยังเป็นช่วงเดือนที่ยังเกิดโอกาสแน่นอนแต่มันจะเกิดความล่าช้าส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่มีความรับผิดชอบเยอะคือรายได้เข้ามามากนะแต่ความรับผิดชอบจะเยอะนะฉะนั้นเรื่องของการเงินอยากให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะหรือว่าผู้ใหญ่นะคะอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินให้ด้วยส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีดวงที่จะพบรักต่างวัยหรือพบรักทางไกลแต่มันยังเป็นความรักที่มีช่องว่างนะฉะนั้นต้องใจเย็นหรือปรับกันไปก่อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องปรับความสัมพันธ์กันบางคู่ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนะแยกกันอยู่หรือแยกกันนอนจะปรับความสัมพันธ์หรือเติมความหวานกันให้มากสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะก็คืออาการปวดศีรษะค่ะแล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะรวมถึงนะคนที่เกิดในช่วงวัยนี้ห้ามไปทะเลาะเบาะแว้งกับคุณพ่อเด็ดขาดในช่วงนี้นะคะต้องใส่ใจดูแลท่านด้วยหรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะมีอาการเจ็บอาการป่วยเราก็ต้องไปดูแลค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุนะคะสามสิบสี่ถึงสามสิบหกปีส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินนะส่วนเรื่องของความรักนี่มีคนเข้ามาคุยเยอะนะแต่นะต้องใจเย็นนิดนึงนะเพราะมันยังเป็นการคบซ้อนอยู่ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะถือว่ายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจแต่ต้องระวังเรื่องของมือที่สามค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนี้เด่นมากนะการทำงานนี่จะส่งผลดีมากประสบความสำเร็จเลยโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีโดดเด่นหรือคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยการเงินนี่รายได้ดีค่ะไพ่เศรษฐีเลยนะมีโอกาสจะ ส่งผลดีนะคะทำให้เรื่องของการเงินนี่เติบโตได้เร็วส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะที่ดีค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ยังส่งเสริมดวงกันในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปีส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะมีโอกาสแล้วก็จะมีความก้าวหน้านะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเดินเรื่องเอกสารหรือขอใบอนุญาตอะไรนะคะก็จะเกิดโอกาสที่ดีแน่นอนโดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการหรือทำงานในกระทรวงต่างๆนะคะก็ถือว่าโดดเด่นมากๆหรือว่านะอาจจะเป็นเดือนที่นะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการเคลื่อนไหวนะคะกับงานข้าราชการต่างๆก็เกิดโอกาสด้วยนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ดีค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะซื้อรถหรือบางคนเนี่ยมีความคิดที่จะเปลี่ยนทะเบียนรถนะคะก็ถือว่าจะส่งผลดีมากๆนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะกับคนที่ทำงานข้าราชการนะหรือคนทางไกลหรือคนต่างถิ่นต่างชาติค่ะ ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะเพียงแต่ว่าเป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างแบบคล้ายกันเลยมีความเป็นผู้นำเหมือนกันนะฉะนั้นในเรื่องของความหวานนี่นะคะไม่ค่อยมีอ่ะนะคะแต่ว่าถือว่าเป็นคู่ที่แบบเก่งทั้งคู่อ่ะฉะนั้นเราก็ต้องปรับกันนะคะแล้วก็ต้องเติมความหวานกันให้มากหน่อยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เช่นเดียวกันนะคะก็ต้องเติมความหวานกันให้เยอะนะคะถ้ากำลังรอข่าวกับเรื่องของการขออนุญาตหรือการอนุมัติอะไรจะมีข่าวดีหรือแม้แต่นะคะถ้ารอข่าวกับเรื่องของการเดินทางก็จะมีความสำเร็จรวมถึงคนไหนที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะก็จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือมีคนเก่งนะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะหรือเข้ามาให้คำแนะนำนะทำให้มีข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะ คนที่นะคะเกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีนี่เด่นเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักเลยค่ะเป็นเดือนแห่งความราบรื่นคนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบสี่ นะคะถึง สี่สิบหก ปีนี่ก็เด่นเหมือนกันทั้งเรื่องงานการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นซึ่งทำให้เกิดโอกาสมากๆคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีเดือนนี้ต้องระวังปัญหากับหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาการนะคะหรือว่าอย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าต้องรู้จักปรับตัวนะรวมถึงนะคะอย่าไปทะเลาะกับผู้ใหญ่นะคะภายในครอบครัวด้วยมันไม่ใช่แต่ผู้ใหญ่ที่ทำงานนะมันจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านด้วยทะเลาะกับคุณพ่อทะเลาะกับญาติฝ่ายคุณพ่อนะคะอันนี้ก็ต้องไปลดนะคะในเรื่องของความขัดแย้งลงนะคะรวมถึงนะคะต้องรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่นะคะหรือขอความช่วยเหลือหรือต้องสร้างผลงานให้มากหน่อยแล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองให้เยอะด้วยส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายหรือมีภาระเยอะอันนี้อยากให้ไปควบคุมนะคะส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมองว่ายังไม่เด่นเพราะมันยังมีความแตกต่างหรือมีช่องว่างส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอยากให้ไปปรับกันแล้วเดือนนี้อาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะอาจจะมีอาการเจ็บอาการป่วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินแต่เรื่องของความรักต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่สามคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปีเด่นมากๆนะกับเรื่องของการงานแล้วเด่นกับเรื่องของการเงินค่ะมีดวงที่จะมีโชคหรือมีทรัพย์การเงินก้อนโตเรื่องของความรักภายในครอบครัวยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่าต่างคนต่างเอาแต่ทำงานอย่างเดียวแหละก็อยากจะให้หาเวลาไปเติมความหวานกันบ้างนะจะได้มีเรื่องของความหวานชื่นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีการงานนะคะยังส่งผลดีมากๆมีโอกาสหรือมีความก้าวหน้าการเงินรายได้ก็ยังส่งผลดีค่ะส่วนเรื่องของความรักในครอบครัวอยากให้หาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปี อันนี้เด่นเรื่องงานแล้วก็การเดินทาง หรือการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ ยังเกิดโอกาส การเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะ แต่ให้ระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ต้องระวังนะ โดยเฉพาะคู่ครองความรักแบบเดินทางบ่อยนะ ไปติดต่องานข้างนอกบ่อยๆ ต้องรอบคอบนะคะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของแบบมือที่สาม หรือคู่ครองอาจจะมีเสน่ห์หรือเจ้าชู้นะ อันนี้เราก็ต้องไประวังแล้วก็ต้องปรับหรือใกล้ชิดกันให้เยอะหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีนี้เด่นกับเรื่องของการทำงาน เพื่อนจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือนำข่าวดีมาให้ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีมากๆค่ะ แต่เดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการแบบซื้อเสื้อผ้าเยอะ เราก็ไปควบคุมนิดนึง แต่ถือว่าการเงินไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ต้องระวังนะคะ มือที่สาม โดยเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนนี่แหละนะ จะเข้ามาเป็นมือที่สามในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปีอะถ้าอยู่ในช่วงที่แบบปลดเกษียณว่างงาน อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะ เพราะมันเป็นไพ่อิสระไพ่การท่องเที่ยวอะนะนะ ฉะนั้นก็ถือว่ามันเป็นสถานการณ์ แต่ถ้าเดือนนี้เรายังทำงานอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่ไปทำงานที่เป็นงานหลักนะ แอบไปทำงานเสริมหรือไปรับงานข้างนอก อันนี้ต้องระวังนะ รวมถึงนะคะ ถ้ามีเรื่องของการแบบ ลงทุนนะ หรือว่าข้อตกลงหรือเงื่อนไขอะไรในช่วงนี้นะ ขอให้ตรวจสอบดูให้มากหน่อยแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องของข้อกฎหมายเอาไว้ด้วย มันจะได้เกิดประโยชน์ ส่วนการเงินที่ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ ส่วนเรื่องของความรักต้องระวังค่ะ จะมีปัญหาความไม่เข้าใจในครอบครัว และสุขภาพร่างกายก็โรคหวัดภูมิแพ้ แล้วก็อาการที่เกี่ยวข้องกับความดันนะ แล้วก็ตะคริว คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุนะคะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีนี่ยังเด่นเรื่องงานอยู่ หรือคนในครอบครัว อาจจะนำข่าวดีหรือความสำเร็จมาให้ การเงินนี่รายได้ดีนะ ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวยังสดชื่นค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีนะคะ มองว่าเดือนนี้ยังส่งผลดีหมดเลย โดยเฉพาะเด่นกับเรื่องของการเงิน แต่เรื่องของอารมณ์ต้องไปปรับ เพราะเดือนนี้เราจะจู้จี้จุกจิกเยอะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างนะคะ ที่จะหงุดหงิดง่าย นี่ให้ไปควบคุมละกัน สุขภาพร่างกายก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยถุงน้ำดีท่อน้ำดีหรือเป็นนิ่วนะ นะ อันนี้เราก็ต้องระวังหรือตรวจสุขภาพด้วยนะคะ แต่ถือว่าเดือนนี้ยังไงก็เด่นเรื่องการเงินเรื่องทรัพย์นะคะคนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีนะ ถือว่าส่งผลดีค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรนะคะ สุขภาพก็จะเริ่มดีมากขึ้น คือบางคนที่มีปัญหาเรื่องของสายตานะ อาจจะมีเรื่องของการรักษาหรือการผ่าตัดนะ การมองเห็นก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงนะ เรื่องของข่าวดี เรื่องของสัญญา เรื่องเอกสารด้านการทำงานต่างๆ ก็จะเข้ามาด้วย เดือนนี้จะได้ยินแต่ข่าวดีนะ แล้วก็ส่งผลดีทุกเรื่องค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เดือนนี้มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะ เป็นเดือนที่ส่งผลดีทั้งเรื่องงานการเงินนี่สวยมากนะคะ เรื่องของความรักนี่ไพ่ความรักขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ยังเห็นไพ่ตัวบุคคลเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ซึ่งก็มีดวงนะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันมากสำหรับคนโสดนะ คือ จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานด้วยนะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายด้วยก็มีนะเป็นคนที่มีฐานะนะก็มีหรือคนต่างชาตินะคะก็ยังเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะคะฉะนั้นเรื่องของความรักนะก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะสามีภรรยานี่ก็ยังรักกันแน่นอนนะคะผูกพันกันมากขึ้นนะคะเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ใส่ใจกันไม่มีเวลาแต่เดี๋ยวนี้อาจจะมีเวลาให้กันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ราบรื่นมากๆแต่อย่างที่เตือนไปอย่าไปทะเลาะกับคุณพ่อนะคะหรือกับผู้ใหญ่นะแล้วก็ต้องไปปรับความคิดกับลูกด้วยนะบางทีนะคะบางทีต้องให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะเราต้องการให้เขาเติบโตนั่นแหละแต่ถ้ามันยังไม่ใช่เวลาที่เขาพร้อมอ่ะเราก็ต้องให้เหตุผลที่ดีด้วยนะมันจะได้ไม่เป็นการบังคับกัน
ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ